ค่ะน้องผักหวานเอาแขนคืนหมอแล้วนะคะนี่ค่ะ ออกแล้วนะตอนนี้ผิวหนัง <laughs> น้องลอกนะคะเต็มเลยดูดิ ข้างหลังด้วยดูข้างหลัง นี่ กำลังลอกนะคะ เจ็บไหมเจ็บไหมผักหวานเจ็บไหมคะ
เจ็บเจ็บ
เจ็บเหรอเจ็บตรงไหน
เจ็บตรงนี้เจ็บตรงนี้
เจ็บตรงนี้ ที่มันยุงกัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่น้องผักหวานลอกมา เก่งมากใครเก่ง
หนู
หนูเก่งมากไหม <laughs> ผักหวานเก่งมาก โอเคค่ะน้องยกได้แล้วนะเดี๋ยว
ลี ไม่ลีค่ะ
ทำคิ้วให้ FC ดูก่อนทำนิ้วให้ FC เอ้ยนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมน่ะน่ะอุ้ยเก่งอ่ะ เก่งจังเลย หนังลอก โอเคเจอกันคลิปหน้านะคะบอกก่อน เร็ว
เจอแต่ที่นั่งกันค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ
ไหนทำยังไงสวัสดีค่ะ น่ารัก
นี่หาของเล่นเก่าๆให้หนูหน่อย
โอเคโอเคโอเคค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ
หนูเล่นคนเดียวอ่ะ มา